ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ กลุ่มชาวบ้านและภาคเอกชนในศรีสะเกษรวมใจมอบดอกไม้และสิ่งของเป็นกำลังใจแก่ทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านเขาพระวิหารค่ะ เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2568 เวลา 14 นาฬิกาค่ะ ที่บริเวณผาหมออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษคณะคหบดี พ่อค้าแม่ค้าชมรมต่างๆ และภาคเอกชน ได้รวมตัวกันนำสิ่งของที่จำเป็นอาทิ น้ำดื่มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เครื่องดื่มชูกำลังข้าวสาร และเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ทหารที่ประจำการอยู่แนวชายแดนไทยกัมพูชา ด้านจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียด สถานการณ์การวางกำลังเผชิญหน้าระหว่างไทยและกัมพูชาตลอดแนวชายแดน ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษไปจนถึงจังหวัดสุรินทร์ได้สร้างความห่วงใยให้กับประชาชนชาวไทยที่อยู่แนวหลังเป็นอย่างมาก ด้วยตระหนักถึงความยากลำบากของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ประชาชนกลุ่มนี้จึงได้ร่วมกันรวบรวมสิ่งของจำเป็นมามอบให้ในวันนี้ นอกจากนี้ยังได้นำดอกกุหลาบสีแดง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความห่วงใยมามอบให้กับทหารหาญด้วย ในส่วนของการท่องเที่ยวบนอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารบริเวณผาหมออีแดง ได้มีการประกาศระงับการท่องเที่ยวชั่วคราว เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง อย่างไรก็ตามค่ะ บรรยากาศตามแนวหมู่บ้านชายแดนในอำเภอกันทรลักษณ์ยังคงเป็นปกติ ชาวบ้านยังคงติดตามข่าวสารและข้อมูลจากผู้นำชุมชน และหน่วยงานราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิดค่ะ ด้านจังหวัดศรีสะเกษจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ เมื่อเวลา 7:30 น.ของวันที่ 3 มิถุนายน 2568 ค่ะที่ศูนย์อารยธรรม 3 แผ่นดินตึกเก่าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเพื่อประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์สามเณรจำนวน 48 รูปเพื่อร่วมถวายเป็นพระราชกุศลและต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน 2568 โดยมีพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดป่าศรีสำราญเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดศาลตุลาการอัยการทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการเหล่ากาชาดและประชาชนเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระนามเดิมสุธิดาติดใจพระราชสมภพเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 เป็นสมเด็จพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตจึงทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีสุทิดาทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีทรงพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ทรงศึกษาโครงการในพระราชดำริมีโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาและโครงการส่งเสริมศูนย์ศิลปาชีพเพื่อให้ราษฎรมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้พอเพียงแก่การยังชีพด้วยงานฝีมือพื้นบ้านสืบทอดงานศิลปะเป็นเอกลักษณ์ของไทยโดยใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่น ด้านสังคมสงเคราะห์ได้ทรงตั้งโรงครัวพระราชทานยังพื้นที่ประสบภัยที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเพื่อประกอบอาหารและแจกจ่ายไปยังชาวบ้านผู้ประสบภัยต่างๆด้านสาธารณสุขได้พระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลเพื่อเพิ่มศักยภาพในการรักษาและช่วยเหลือผู้ป่วยอีกทั้งยังเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรทุกภูมิภาคเพื่อให้เห็นชีวิตความเป็นอยู่และหาแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรในแต่ละพื้นที่ค่ะ และพระสกนิกรชาวจังหวัดศรีสะเกษพร้อมใจปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำคืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครบรอบ 47 พรรษาค่ะ เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2568 เวลา 10 นาฬิกาค่ะที่บริเวณหนองกุดจานตำบลโพอำเภอเมืองศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนางสาวภัคนันท์ศิลาอาจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษได้นำคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นคณะครูเด็กนักเรียนและพระสงฆ์นิกรชาวศรีสะเกษร่วมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครบรอบ 47 พรรษาโดยร่วมปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน 200,000 ตัวเป็นต้นว่าปลาตะเพียนปลานิลปลาสวายคืนสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำสาธารณะให้มีความอุดมสมบูรณ์เพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้แก่ประชาชนด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีณพระที่นั่งอัมพรสถานเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 และในปีเดียวกันนั้นเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาพระอิสริยยศขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเป็นสมเด็จพระบรมราชินีพระองค์ที่ 8 แห่งพระบรมราชกีวงศ์โดยพระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆอันเป็นการแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดจนการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาต่อยอดงานในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้านต่างๆ ทั้งการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้านสังคมสงเคราะห์ และด้านสาธารณสุข ซึ่งพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าต่างประจักษ์แจ้งในพระราชจริยวัตรอันงดงาม และพระราชวิริยะอุตสาหะของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่ออำนวยสุขสวัสดิ์แก่อาณาประชาราษฎร์และความวัฒนาสถาพรของประเทศชาติมาโดยตลอดค่ะ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนำพระสงฆ์นิกรจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 ค่ะ เมื่อเวลา 19:19 น.ของวันที่ 3 มิถุนายน 2568 ค่ะ ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองศิริราชสมบัติครบ 60 ปี อำเภอเมืองศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 โดยมีข้าราชการศาลทหารตำรวจ รัฐวิสาหกิจ เหล่ากาชาดจังหวัด ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนชาวศรีสะเกษร่วมในพิธีเพื่อแสดงความจงรักภักดี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ถวายเครื่องราชสักการะ วางพุ่มทองพุ่มเงิน เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี กล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล นำร้องเพลงสดุดีจอมราชาและกล่าวนามทรงพระเจริญ ผู้ร่วมในพิธีต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ด้วยความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะจนเป็นที่ประจักษ์แก่พ้องพระสงฆ์นิกรครอบคลุมทั้งด้านศิลปวัฒนธรรมด้านสาธารณสุขด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผยแพร่สายทานแห่งพระเมตตาบารมีสู่การพัฒนาสตรีที่ยั่งยืนเพื่อให้เป็นรากฐานอันมั่นคงของครอบครัวนำพาไปสู่ความมั่นคงของสังคมและประเทศชาติสืบไปค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมจิตอาสารวมพลังปลูกต้นไม้ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2568 เวลา 11 นาฬิกาค่ะ ที่บริเวณหนองกุดจาน ตำบลโพ อำเภอเมืองศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ฝ่ายท้องที่ท้องถิ่น และประชาชนจิตอาสาชาวจังหวัดศรีสะเกษพร้อมใจร่วมกิจกรรมจิตอาสาวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 นับเป็นโอกาสมหามงคลที่ปวงชนชาวไทยได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัยที่เต็มเปี่ยมด้วยพระเมตตา เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจพระสงฆ์นิกร ก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนเป็นอเนกอนันต์ โดยมีการปลูกต้นไม้ตามแนวคันดินหนองกุดจานในเนื้อที่ 32 ไร่ เป็นการพร้อมใจทำความดีและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ด้วยการเพิ่มพื้นที่สีเขียวและเพิ่มพื้นที่ป่าชุมชน เพื่อให้เกิดความร่มเย็นและเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนในและนอกพื้นที่ ซึ่งการรวมพลังกิจกรรมจิตอาสาวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 เป็นการพร้อมใจทำความดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และถวายความจงรักภักดี ด้วยการพร้อมใจปลูกต้นไม้ทำความสะอาด และปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบหนองน้ำสาธารณะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่า เพิ่มพื้นที่สีเขียว ลดปัญหาโลกร้อน อีกทั้งเป็นร่มเงาให้กับประชาชนได้ใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจร่วมกันต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 0854950835
เลิกเหล้าได้3 เดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุง จนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
เลิกได้นะก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่3 เดือนเองน่าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามา3 เดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้อง3 เดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่3 เดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย